อุ๋งอิ๋งสิเดินทางไปไหว้พระครับ คณะกรรมการมันมาเอิญ ไปไหว้พระ
ฟังนะครับ ผมก็ขี้เกียจประชาสัมพันธ์แล้วนะ อาหกกไก่สอสอา เจ็ด เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้าสี่ เก้าเจ็ดสี่ห้ากรุงเทพผมจะไม่ประชาสัมพันธ์แล้วนะสำหรับรถทะเบียนนี้นะครับเพราะมันนานเกินเกินไปนะนะ อยู่ไหนล่ะ เออไม่ต้องมาหาผมนะครับอย่างนี้นะยกได้ยกไปเลยหมดเรื่องไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับที่ต้องให้จับพนอมาเนี่ย รู้เรื่อง
ไม่น่าใสแท้
สามกไก่ พอคู่นะครับแปดสี่แปดห้ากรุงเทพมหานคร เสียงชมนำพรนะ ว่าท่านภารกิจหมดเรียบร้อยแล้ว
ครับผมไปเนาะหอมห่วยห่วย
เรื่อยๆนะครับ
เป็น เอฟ ซี แม่หน่อยครับเป็น เอฟ ซี แม่หน่อย เอฟ ซี แม่หน่อย
มี เอฟ ซี เด้ออย่ามาเด้อ
มันบอกว่ามันต้องถอดมันต้องถอดเขาจะย่างไปพุ่น
ปิดทองลูกนี้นะครับปิดทองลูกนี้ได้นะครับ ของเรื่องนี้นะครับท่านใดที่อยากเป็นเจ้าภาพปิดทองลูกนี้นะครับเชิญได้เลย เดี๋ยวเวทีเสียงผมนะครับผมยืนตรงนี้ด้านซ้ายมือผมนะครับนะ ปิด นะขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนใจบุญมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพปิดทองลูกนิมิตนะครับนะที่เจ้าของได้ไว้วันนี้จะสำเร็จแล้วจ้า เพราะว่าทุกท่านนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพปิดทองขอพรจากลูกนิมิตนะครับนะใครที่คิดอยากทำว่าปีนี้ฉันต้องได้รถปีนี้ฉันต้องได้บ้าน นะครับขอพรลูกนิมิตครับสิ่งที่เราคิดที่อยากได้ให้ประสบความสำเร็จ นะครับนะจะได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ใจเราปรารถนา นะครับเป็นอย่างนั้นเลยเราเป็นเจ้าภาพปิดทองลูกนิมิตวันนี้เรามีโอกาสนะครับนะเรามาปิดทองขอพรลูกนิมิตปลอดภัยเราก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปทีเดียวนะครับเรียนเชิญให้ทุกท่านนะครับ
ทั้งหลาย ขอน้อม
นะครับนะขอพรลูกนิมิตไว้นะครับนะสิ่งที่คิดที่ฝัน วันนี้ท่านจะต้องประสบความสำเร็จ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะ สาขาความรักของคุณที่ท่านได้สร้าง ในวันนี้นะครับที่ผมได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับทุกบาททุกสตางค์ได้นำไปสร้างโบสถ์ถวายหลวงพ่อปู่หลวงพ่อปู่อีกนี่นะครับเออแล้วก็สร้างโบสถ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอาจจะเป็นบนโลกใบนี้นะครับนะถ้าเป็นโบสถ์แกะสลักด้วยไม้สักเนี่ยนะครับนะ
เพราะมันกับเสาทางด่วนมา
น่าจะเป็นที่เดียวในโลก
บ่มัน
นะครับนะแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเออมาปิดทองลูกนิมิตของโบสถ์ที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ที่สูงที่สุดนะครับนะความสำเร็จของเราก็จะได้บังเกิดเร็วขึ้นดีขึ้น
พระพุทธศาสนานะครับ
นะครับ นี่นะครับนะ
ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดเดินทางมาถึงแล้วนะครับในช่วงนี้
สาวน้อยนะครับเป็นบ้านแพรใช่ไหมนะครับ
ท่านก็จะพบกับพิธีแห่นะครับหน้ากองบุญนะครับหน้ากองบุญ
เดินทางมากราบนมัสการหลวงพ่อปู่แล้ว นะครับ ยังไงก็ขอกำลังใจแรงเชียร์ให้น้องด้วยน้องเป็นคนเก่งนะครับน้องเป็นคนเก่งจริงๆนะครับนะเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยนะครับนะ
ของท่านคุณแม่ของท่านคุณพ่อแล้วก็ทีมงาน ก็จอ ท่านเดินทางมา
ผมก็
ตอนนี้กำลัง
เป็นเพื่อนเพื่อนกับ
บูชาพระรัตนตรัยปิดทองหลวงพ่อปู่ด้านหน้า
พี่ๆน้องๆกับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านโป่งทางราชบุรีเหมือนกันนะครับนะ กับพี่ชัยพัฒน์นะครับ
เป็นอย่างเป็นอย่างดี
นี่นะครับนะ ก็บอกว่าขอแรง
เพลงใจนำ
กำลังสนับสนุนด้วยนะครับน้องๆเป็นเด็กที่มีความพยายาม
ท่านได้ช่วยกัน
เป็นเด็กที่มีความสามารถแล้วก็เป็นเด็กที่เก่ง
นะครับ
นะครับวันนี้อายุเท่านี้นะครับนะมีความพยายามมาถึงตรงนี้ได้นะครับนะถือว่าไม่ธรรมดานะครับน้องไม่ธรรมดา นะครับแต่ทางราชบุรีนี่รู้จักดีเลยนะครับนะคือน้อง
ไปสมุทรสาครนะครับ
เพชรบ้านแพงนะครับ
ลืมใบโฉนด
ขอฝากกำลังใจแรงเชียร์ให้กับน้องๆด้วยนะครับ
ไว้นะครับ มานำบัตรประจำตัวประชาชนมาแสดงด้วยนะครับหากว่าท่านมารับนะครับเดี๋ยวกรรมการก็จะได้ยืนยันว่าเป็นโฉนดของท่านจริงๆนะครับคุณ สราวุธโชคสิริวัลนะครับ ซึ่งท่านลืมใบโฉนดไว้นะครับที่แผนก
นี่นะครับแฟนคลับก็ตามมานะครับ
เรื่อง หน้าอุโบสถตอนนี้
ไลฟ์สดติดตามชีวิต
กรรมการได้เก็บ เอาไว้ให้ท่านแล้วนะครับคุณสราวุธโชคสิริวัลนะครับ
นะครับ นะครับใคร
ซึ่งลืมโฉนดตัวจริงไว้นะครับ
ใครทำดีเราก็ต้องสนับสนุนนะครับอย่างนั้นถูกแล้วนะครับ
ให้ท่านมาแสดงตัวแสดงตนนะครับนำบัตรประชาชนมาแสดงว่าท่านเป็นเจ้าของ
อย่างที่วัดกกอก
โฉนดที่ดินด้วยนะครับมารับได้ที่กองในการเดี๋ยวแผนกกรรมการก็จะได้เก็บเอาไว้ให้ท่านนะครับ
นะครับแต่เราไม่พูดแล้วกันจะเข้าตัวนะครับ
ก็จะได้เก็บเอาไว้ให้ท่านหากว่าท่านเดินทางมา
ขอเชิญนะครับว่ามาจากจังหวัดที่สุนทรมาที่ไหนมาที่ไหนก็
การที่ท่านเดินทางมารับนะครับท่านจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน
ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
มายืนยันด้วยนะครับแสดงหลักฐานให้ชัดเจน แล้วก็จะมีการบันทึกภาพว่านั่นคือโฉนดของท่านตัว
เพชรบ้านแพงอย่าลืมทำบุญกับ
โอ้
จริง
พระป่าถวายด้วยนะ
ปีหน้าได้มาอีกแล้วครับนี่ครับ
นะครับท่านใดที่หนังสือประชาสัมพันธ์
จะได้
ลงคิว
นี้แล้ว
เจริญ
แล้วครับ
นะครับ
รุ่งเรืองนะครับเกี่ยวกับพระป่าสายบัวเนี่ยนะครับ
วันที่สิบสามนะครับ
ราวุธ
เพราะว่าพระป่าทำด้วยพระป่านะครับ
สิบสามมกรา ปี
ของใบ
สำเร็จ
หกแปด
โฉนด
ความเจริญรุ่งเรืองอยู่
นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นะครับ
นะครับนะ
มารับ
วันที่สิบสี่ระเบียบวาทะศิลป์วันที่สิบห้าปฐมบันเทิงศิลป์
แล้วฝากมาร่ำรวยนะครับเพราะว่าพระป่าสายบัวก็เจริญรุ่งเรืองขึ้น
สิบเก้า
นะครับนะอย่างไรก็จะ
ได้เลยนะครับ
เสียงอีสาน
ต่อบุญ
ได้เลย
ต่อยอดต่อบุญต่อบารมีนะครับตรงนี้ถือว่า
ซึ่งช่วงนี้นะครับ พี่น้องศรัทธาสาธุชนที่ได้เดินทาง
เข้าโบสถ์เข้าโบสถ์ เอาดอกไม้วางนี่แล้วหนูเอาไป
ถือว่าหนู มีบุญนะครับ
เออ อันนี้เป็นข้าวโบสถ์
ที่มีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะมารักหนูแบบนี้นะครับ
วางดอกไม้ไว้นี่แล้วอันนี้เข้าโบสถ์
โดย
จะต้องทำบุญต่อบุญต่อบารมีเพิ่มนะลูกนะ
จากคนดี ทีมข่าวของเราตามด้วย
ขอเชิญหมายเลขห
คุณ
เอาครับ
โมทกันนะจ๊ะ
พี่จี้มีตังค์ไหม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า
เอานี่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 
ปนปนปน เอาแบงค์หนึ่งขอบคุณค่ะ
ซองเลขอีกแล้วซองเลขอีกแล้ว นี่ยังอ่ะ สี่สี่ศูนย์ว่ะ สี่สี่ศูนย์ ฮะแมนแมนแมน แปดสี่สี่ศูนย์
ร่วมส่งนะครับร่วมกันไปการจัดงาน ร่วม มี
โอ้อุโบสถเก่าอุโบสถหลังใหม่ครับ เอาเขาสิบ่ได้เข้าไปนะครับพี่น้องครับอีหลาสิส่งอีหลาอยู่แค่นี้ <laughs> งงงงไปตามๆกัน งงไปตามๆกัน ครับ ครับได้ครับ ครับ สามจุดเนาะ บังพี่น้องไอ้ป่าป่า ป่าป่า เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนิดครับพี่น้องครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ดันช่องซีบีถึงแสน subscribe นะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ